สวัสดีวันอาทิตย์ครับ ตื่นเช้ามาก็มาเจอกันที่กาแฟพันธุ์ไทยเหมือนเดิมครับ บรรยากาศในร้านดีมากๆเลยครับ มีของกิน มีแก้วน้ำ กระเป๋า โอ้โห น่าช้อปปิ้งมากๆเลยครับ และนี่ก็เป็นบริเวณที่ผมมาใช้ชีวิตเป็นประจำเลย ทุกๆเช้า ก็ต้องมาซื้อน้ำที่นี่ครับ โอ้โอ คนอะไรเอ่ย วันอาทิตย์ก็มาทำงาน ก็คือผมเองครับ และนี่คือบรรยากาศในร้านครับ เบเกอรี่ก็มีนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลย แต่เช้านี้เราเป็นแค่อเมริกาโน่ไม่หวานครับ ขออนุญาตคุณบาริสต้านี่นะครับ บรรยากาศในร้านสะอาด กว้างขวาง มียาดมพันธุ์ไทยด้วยนะครับ และนี่คือหน้าตาของคนตื่นเช้าครับ วันอาทิตย์แล้ว วันนี้เลิกงาน 5 โมงเย็นครับ แต่ว่าก็มีประชุมต่อ ตอนนี้รู้สึกอยากเลิกงานแล้วครับ ใครยังไม่มีบัตรแดง รีบมาสมัครกันนะครับ แก้วนี้เป็นแก้วที่ 22 ของเดือนแล้วครับ แต่เพิ่งวันที่ 15 ทำไมกินไปตั้ง 22 แก้วแล้วล่ะครับ สดชื่น ชาร์จพลังยามเช้ากับอเมริกาโน่ไม่หวานกันนะครับ จะได้มีพลังในการทำงาน แต่กินแล้วก็ง่วงเหมือนเดิมเลยครับ บ๊ายบาย